ความเป็นเลิศด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน เป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักในด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเทคโนโลยีและการบริการ และยึดแนวทางที่ว่าไม่นาย มีเรือรบที่ปฏิบัติราชการในพื้นที่รับผิดชอบของทัพเรือภาคที่ 2 จำนวน 12 ลำงานตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยการขอและการจัดสรรงบประมาณสนับสนุนการดำเนินงานด้านพลังด้านวิศวกรรม ในหลักสูตรด้านวิศวกรรมได้รับหน้าที่เป็นหน่วยระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยและทัพเรือภาคที่ 2 ในครั้งนี้
ผู้บริหาร ท่านผู้มีเกียรติ และผู้สื่อข่าวทุกท่าน และอนุรักษ์พลังงาน ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย และกองทัพเรือ และกำหนดเป้าหมายและแผนปฏิบัติการ เพื่อลดภาระงบประมาณหน่วยงานราชการ ต้องเป็นผู้นำในการลดใช้พลังงาน ทุนเพื่อเปลี่ยนอุปกรณ์ประสิทธิภาพสูง และการบริหารจัดการ การสนับสนุนเมืองอัจฉริยะ หรือที่เรียกกันว่า Smart City Clean City การส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อการสนับสนุนระบบกักเก็บพลังงาน จึงเป็นหนึ่งภารกิจสำคัญของหน่วยงานภาครัฐลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ที่ประเทศต้องสูญเสียไปอย่างมากมาย
ชาติควบคู่กับการประกาศ ขับเคลื่อนนโยบายพลังงาน 4.0 และกำหนดเป้าหมายและแผนปฏิบัติการเพื่อลดภาระด้านที่ ได้เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 7 พื้นที่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ และวิจัยพลังงานและการวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีด้านพลังงานเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่ประเทศต้องสูญเสียไปอย่างมากมายมาก
และเชิญลงนามครับ เชิญเจ้าหน้าที่สลับบันทึกครั้งครับ ครับทั้งสองท่านได้ลงนามดีวิทยาเขตตรังได้กรุณาลงนามในบันทึกข้อตกลงในฐานะเป็นพยานขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านที่โต๊ะลงนามครับ ขออนุญาตเรียนเชิญลงนามครับ ครับเรียนเชิญเจ้าหน้าที่สลับบันทึกข้อตกลงครับ ทั้งสองท่านกรุณาลงนามอีกครั้งครับ ครับทั้งสองท่านได้ลงนามเสร็จเรียบร้อยแล้วขออนุญาตเรียน ครับเรียนเชิญทั้งสองท่านลงนามครับ เชิญเจ้าหน้าที่ ครับขณะนี้ทุกท่านได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านวิชาการด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หนึ่งสอง ครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง